สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้ผมกับน้องนะฮะจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากิน อะไรนะ
เนื้อเหรอ
ไม่ใช่เนื้อ เขาเรียกว่าแป้งนมวัวนะครับผม
อ๋อแป้งนม
อันนี้เป็นครั้งแรกของชีวิตเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยกินเหรอ
จะ30 ปีแล้วผมยัง
<laughs>
<laughs> ไม่เคยกินแป้งนมวัวเลยครับคุณผู้ชม กินแต่เนื้อวัวนะครับ
อ่า
เนี่ย
พี่เกมลองก่อนเลยงั้นอ่ะ
ลองเลยเหรอ
ผมเคยกินบ่อยแล้ว
กินแล้วเหรอ
เคย
นนท์เคยกินเหรอ
เคย
อ้าวเมื่อกี้บอกว่ายังไม่เคยกิน
ยายเอามาให้กิน บอกตอนไหนไม่พูดเลย
<laughs> วันนี้ก็นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับคุณผู้ชมเนื้อไอ้
นมวัว
แป้งนมวัวนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วฝั่งโน้น แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มเกาหลีของผม
มองเผินๆเหมือนเนื้อนะ
มันเนื้อครับผม
ผมคิดว่าเนื้อตอนแรก
อันนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาย่างแบบไหนย่างให้แบบนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าย่างแบบพอสุกหรือว่า อะไรไงไม่รู้นะ
น่าจะไม่ย่างให้เกรียมนะ เพราะว่าเคยเห็นยายย่างตอนนั้นมันแบบช่ำๆอ่ะ
เหรอ ไม่รู้ครับผมอันนี้น่าจะไม่ฉ่ำแล้วครับผมอันนี้น่าจะแห้งจนเหนียวแล้วครับ
โอ้โห
มาครับผมครั้งแรกของชีวิตครับคุณผู้ชม
ลองลอง อืม
มันกรึบกรึบ
ต้อง
ฮะ
แบบว่า พี่เกมย่างนานไป
นานไปใช่ไหม
นานไป แต่อร่อย
<laughs>
<laughs> มันกรึบ
อร่อยอยู่
ถ้าย่างแบบไม่นานนะก็จะหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วกัดไปมันจะนุ่มมาก
เหรอ
ใช่
ไอ้เรากลัวไม่สุกไง
ถูกวิอร่อย <laughs> มันกรึบๆดีใช่
น้ำจิ้มแจ่วอร่อยไหม น้ำจิ้มแจ่วนี่ซื้อมานะ
เหรอ
โอ้ย ไม่เห็น
<laughs>
<laughs>
อืม
มาครับคุณผู้ชม เกือบเกิน
ต้องฟันดีหน่อย
คนจัดฟันนี่แบบ ไม่ค่อยจะไหวนะครับ คนฟันนี้โอเคอยู่
อืม อืม
นี่ก็อร่อย
เอ็นมันเคี้ยวไม่ค่อยเข้าเลย
ฮะ
<laughs> เหนียวเอ็น ลองอันนี้ อืม เป็นเนื้อย่างเกาหลีไปเลย อืมอืมเจ้าอร่อยกว่า
นมย่างเกาหลี นมวัว มันหอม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 นมนะครับคุณผู้ชมเนาะมันหอมนมเหมือนกับมันมีนมอยู่ในเนี้ยแป้งนมอ่ะ
หอม ใช่มันเป็นแป้งนม
แต่กรอบๆอยู่ครับผม แต่ถ้าย่างแบบไม่แห้งมากน่าจะนุ่มกว่านี้
นุ่มเลยอร่อยด้วยมันจะกรึบกรึบ
เหรอ ไอ ผมก็ย่างไม่เป็นนะเนาะผมก็แบบเอาให้สุกเลย <laughs> นนท์ก็ยังไม่มา คนย่างเป็นก็ไม่มา
ยังไม่เป็นเนี่ยแต่เคยเห็นยายทำ น่ะไหม้เลยนะ
<laughs>
แต่สีน่ากินใช้ได้นะ
โอเคนะ <laughs> ล้อมวงตอนเย็นเนี่ยเนาะ
โอเคสี ได้
<laughs>
แต่ถ้าเหนียวอย่างเงี้ยเหมาะเป็นกับแก้ม เคี้ยวนานหน่อยหมดช้า
กับแก้ม <coughs> ตอนเย็นเนาะ
อ๋อ
แหมแต่เราก็ ไม่ค่อยจะได้กินเท่าไหร่หรอก เราไม่ได้สายนั้นนะ
นานๆที
อร่อยอยู่ครับทุกคน
ชอบพอดีน้ำจิ้มมันนั้นหวานอ่ะ
ชอบหวาน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เหนียวมาก
อันนี้มัน แซ่บๆให้ลองผสมกันดู
ขออนุญาตคายครับคุณผู้ชม ขอแบบนี่อันนี้โอเค
ผสมก็อร่อย
อร่อยอร่อย
โหระพา
คนขายบอกให้ เอาไปต้มก่อนก็ได้แล้วก็มาย่าง
มันน่าจะทำได้หลายแบบอะผมว่า โอ้ยน้ำจิ้ม กะซัดคำใหญ่ๆไม่ได้เลยเหนียว
มา เนี่ยคำใหญ่
ไม่ไหว
ๆพี่ย่างแห้มเกิน ไม่เป็นไร เรายังไม่รู้อะเนาะว่าย่างประมาณไหนผมก็ยังไม่เคยกิน
เพราะว่าถ้านมวัวเขาย่างมานะพี่เกมมันจะไม่เหมือนเนื้อแบบนี้ มันจะออกแบบว่าสีมันจะแบบขาวๆนิดนึงแล้วก็ฉ่ำๆมันจะไม่เหมือนสีเนื้อแบบนี้
เนาะ อือฮึ
ถ้าย่างแบบพอดีนะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วย
เดี๋ยววันหลังทำไม
คิดว่าเนื้อตอนแรก
<laughs> ไม่รู้ย่อมไม่ผิด
<laughs> ไม่รู้ยังไม่ผิด
<laughs> กินโหระพาอร่อย
หอม
เข้ากันได้ดีมาก
มันหอม
อือฮึ อืม กินจิ้มเกาหลีอร่อยมาก
เคี้ยวให้ปวดกรามอ่ะ
เหมาะกับการนี่มากเลย ตั้งวง
ใช่ แล้วนี่อะไรพี่เกมกับแก้มเหรอ
<laughs> ได้แมลงวัน
อ๋อ
เอาดิเปลือกมะกรูด
ขอชิ้นเล็กๆดีกว่า ไม่ไหว
ฟันหล่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> เพชรยังอ่ะ
ฮะ
เพชรยังอ่ะ
มันขึ้นไหม
ก็
หืม <laughs>
เผ็ดน้ำจิ้มอีดู มันจะเผ็ดนะน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ เผ็ดกะ
เผ็ดอยู่
วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวเสื้อสะมากเลยวันนี้
ฮะเป็นพี่เกมจะเป็นหนุ่มเทสดีแล้วจะเป็นวัยรุ่นเกาหลี <laughs> โอ้ชิ้นนี้เคี้ยวนานเลย
เจ้าไม่ไหวก็คาย
ขอคายงั้นนะ <laughs> มันเหนียวมาก เอาชิ้นเล็กมา ลองหั่นดูใหม่ไหม
ไม่ได้มาแล้ว
<laughs> โอ้ นี่ผมว่าตรงนี้น่าจะนิ่มนะ
เพราะนี่แหละ ฟันถูกเลยเงืดเงืดเงืด
เสียงดังมาก
เนี่ย เกาหลีไปแล้ว
เจอชิ้นนุ่ม <laughs> แบ่งกันเลย ชิ้นนี้นุ่ม นี่
นมมันตกไปอยู่ข้างใต้เตาโล่อะเตาถ่านอะ
เยอะไหม
เยอะมาก
นั่นแหละพี่เกมย่างจนเกรียมอ่ะ
ตอนไปอาบน้ำไง แล้วก็แบบ
น่าทึ่งไหม
ยังไงไปอ่ะ
<laughs> มันไม่เหมือนเนื้อ
ดีที่มันไม่ไหม้อ่ะ
นิดหนึ่ง
นิดนึงฝั่งนี้ดำปีเลย มันเหมือนนอน อาบน้ำมาครึ่งชั่วโมงผมก็รอ นี่แหละเพราะรอนนเนี่ยมันถึงสุกขนาดเนี้ย
ไม่ถึง 25 นาที
นี่แหละ อะไรอาบน้ำเป็นชั่วโมงผู้ชายอะไรเนี่ย
<laughs> เราก็ต้องแบบสะอาดไว้ก่อนไง
สะอาดรู้สะอาดอันนี้มันอาบตอนเย็นเดี๋ยวไปอาบตอนดึกอีกก็ได้
จนดึก ไม่บางทีก็ไม่อาบแล้วเงี้ย
ว้าว
เราไม่ได้ไปไหนไงคือเข้าใจไหมพี่เกมว่าผมอยู่บ้านแล้วก็มาบ้านพี่เกม แล้วก็กลับไปบ้านไม่ได้ไปไหนเลยวันวันหนึ่ง
รู้
แต่มันก็ไม่สกปรก
เคยเห็นไหม
ฮะ
เขาอาบตอนเย็นแล้วตื่นเช้ามาเขายังอาบเลยเพราะอะไร
ก็
เพราะให้ร่างกายมันสดชื่น ให้มันตื่นร่างกายสดชื่น ยิ่งตอนเย็นเนี่ย อาบเสร็จเนี่ยก่อนนอนแล้วก็อาบอีกเพราะว่าให้มันร่างกายมันสดชื่นถ้าผมเป็นเด็กคนนั้นนะผมไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
ผมจะบอกน้อง ว่านนสกปรก
คนเราเขาชอบคนที่จิตใจ
ไม่เกี่ยว
เอ้าเกี่ยวอะไรอ่ะ
ร่างกายไม่สะอาดชอบได้ไง
สะอาด
น้องคนนั้นขาวแบบขาวนวลเนียนใสกิ้งแต่ตัวเองแบบไม่อาบน้ำเงี้ยมันไม่คู่กันหรอก
น่ารักอ่ะ มันโอ้ย โอ้แทงใจดำอ่ะ
จริงๆเลย น้องคนนั้นอ่ะต้องคู่กับพี่
เขาไม่เอาพี่เกมหรอก
ทำไม
เขาไม่เอาหรอกเจ้าผมดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากจะพูดอ่ะคือแบบ ไม่พูดดีกว่า
พูดไปเถอะ
อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่พูดนะ
เออพูดมาเถอะรับได้
เคี้ยวจนเหงื่อแตกอ่ะ
ต้องร้อนๆอ่ะก็บอกแล้วมาเร็วๆกินร้อนๆ
บนอย่างก็นี่แหมกะ
ร้อนมันก็นุ่มดิ
ฮะ
นมมันยังไม่เกิ้มอ่ะ จะอร่อย จะมันจะอร่อยเกือบดี
จิ้มบางจิ้มบางตัด ผมกินไม่เบื่อนะกินได้เรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเหล็กผมจะหลุดซะก่อนคุณผู้ชม พอได้รู้แล้ววันนี้ และทำเองก็เลยมันก็เลยเอามาเหนียวหน่อยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเอาให้นุ่มๆเลยนะครับผมซื้อมาดีกว่าที่เขาแบบย่างเลยเนาะ เราทำกินเองมันกระด้างอันนี้พี่ก็ไม่ได้หมัก
อันนี้ไม่ต้องหมักก็ได้นะ ใช่
ใส่ซอสนี่
มันมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
ใช่ แต่หอมดีครับผมหอมกรอบนะครับ
มันจะมีกลิ่นนม
หอมนม ใช่ อร่อย แต่แบบนี้ก็กรอบไปอีกอย่างนะ <laughs> ไปโอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
พบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ